คุ้มกว่านี้จะหาได้จากร้านไหนอีกกับบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อริบอาย รวมถึงเนื้อตุ๋นเอ็นแก้ว ขอบกระด้งผ้าขี้ริ้ว และลูกชิ้นเนื้ออิ่มละแค่ หนึ่งร้อยเก้า บาท เติมกี่รอบก็ได้ คือเขาใช้เนื้อริบอายต่อวันถึง สามสิบ กิโลกรัมเลยนะแล้วถ้าใครไม่กินเนื้อ ก็มีหมูหมูสามชั้นสไลด์หมูตุ๋นม้าหมู และลูกชิ้นหมู กับไก่น่องไก่ตีนไก่ เลือดไก่และเครื่องในไก่ให้เลือกตักได้อย่างจุใจนอกจากความคุ้มค่าแล้วรสชาติก็โอเคด้วยนะ เป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวจากคุณป้าของเจ้าของร้านเอง โดยขั้นตอนการกินก็แค่เดินไปจ่ายเงินแล้วรับชามมา จากนั้นก็เดินตักได้ตามใจชอบ และสุดท้ายร้านมีขนมหวานให้ฟรีอีกด้วยจำนวนจำกัดนะจ๊ะ ร้านก๋วยเตี๋ยว Seabar Buffet เมืองเอก เป็นบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวระหว่างวัน เปิดเวลา สิบโมงเช้า ถึงบ่ายสองและบุฟเฟ่ซีฟู้ดเวลา สี่โมงเย็นราคาคนละ สามร้อยสามสิบสาม บาท ไม่จำกัดเวลาร้านนี้ สามารถรับประทานได้ทั้งตัวตั้งแต่มื้อเที่ยงกลางคืน มีร้านเปิดใกล้สนามกอล์ฟเมืองเอก เปิด จี พี เอส แล้วค้นหาได้ทันที